สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 9 กันยายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด คือการย้ายจากความมืดสู่ความสว่างในพระคริสต์ หลายคนคิดว่าการเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด คือการเปลี่ยนศาสนา หรือหันไปนับถือสิ่งใหม่ แต่พระคัมภีร์ชี้ชัดว่าไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนพิธีกรรม หรือชื่อเรียกทางศาสนา หากแต่เป็นการย้ายถิ่นฐานฝ่ายวิญญาณ จากอาณาจักรแห่งความมืด เข้าสู่อาณาจักรแห่งความสว่างของพระเจ้า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง ถาวร และเต็มไปด้วยพระคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ ทันทีหลังจากที่ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ในขณะดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 ได้บอกว่า เพราะพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอาณาจักรของความมืด และทรงนำเราย้ายเราเข้ามาสู่อาณาจักรของพระบุตร พระเยซูคริสต์ที่รักของพระองค์ ในพระบุตรพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาป ชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ และได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้นที่เราทำ เราได้รับการไถ่หมดเวรหมดกรรม เพราะได้อยู่ในพระคริสต์ไม่ใช่เพราะการประพฤติดีหรือการกระทำใดๆ ความมืดหมายถึงการอยู่ใต้อำนาจของบาป ความกลัว และความพินาศนิรันดร์ การย้ายนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราทำเอง แต่เป็นพระคุณที่พระเจ้าประทานโดยพระคริสต์ เราถูกเรียกเข้าสู่ความสว่างของพระเจ้า ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่9ได้บอกว่า แต่พวกท่านผู้เชื่อพระเยซู เป็นพงศ์พันธุ์ที่ได้ทรงเลือกสรรได้ย้ายแล้ว เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณ ความยิ่งใหญ่แห่งพระสิริ บารมี และพระคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่าน ย้ายพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ ความสว่างหมายถึงชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความจริง ความชอบธรรม และความหวัง เรามีหน้าที่เป็นพยาน ประกาศพระคุณของพระองค์ผ่านชีวิตประจำวัน ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อที่17ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น การเชื่อในพระคริสต์ทำให้เรากลายเป็นสิ่งสร้างใหม่ ไม่ใช่แค่ปรับปรุงตัว แต่เป็นการเปลี่ยนจากภายในออกมา ชีวิตที่เคยเป็นของเก่า ความบาป ความผิด ความล้มเหลว ถูกแทนที่ด้วยชีวิตใหม่ในพระเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 7 ได้บอกว่า ในพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาปทั้งปวง โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปทั้งหมด ตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า เพียงแค่ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านเท่านั้น สิทธิทั้งหมดที่พระองค์ทรงทำนี้เป็นของท่านทันที การต้อนรับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เรื่องของการทำพิธีกรรม หรือการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อและการยอมรับในพระคุณของพระเจ้าที่ทรงประทานให้กับท่านผ่านทางพระเยซูคริสต์ ท่านสามารถอธิษฐานด้วยใจจริงเพื่อแสดงความเชื่อและความปรารถนาที่จะให้พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของท่าน รับสิทธิของท่านในพระเยซูคริสต์นี้ได้ในทุกเวลาทุกสถานที่ทันทีเมื่อท่านต้องการ พระเจ้าอวยพรครับ